สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ มาคุยกันอีกตามเคยนะคะ มื้อนี้ขาดกระป๋องน้ำบ่ได้ดอกข่อย เพราะหยังข่อยต้องได้เว้าหลายเรื่องอีหลีนะคะ มุ้ยพยายามซอย หัวเรื่องนะคะ ออกมาคุยกันให้ฟังแบบ พอคร่าวๆเลยนะคะ แล้วก็เอาไปแบบศึกษากันเป็น เขาเรียกว่าความรู้ใหม่เนาะค่ะ มีอิหยังเฮาก็มาแบ่งปันกันเนาะ เดี๋ยวขอจิบน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ นี่คือน้ำมะตูมนะคะ ทุกคน ซอยชีวิตข่อยตั้งแต่มื้อติดโควิดจนตอนนี้นะคะ จนถึงตอนนี้อีหลี ได้ที่แล้วนะคะ เว้าง่ายโลด หัวข้อนี้ก็สิเป็นเรื่องที่แบบว่า คนไทยเฮากันเองนี่ก็คือ อยากจะ แบบมันมีสองจิตสองใจเนาะ มีทั้งแบบคนที่เห็นดีเห็นงาม แล้วก็คนที่เขาเห็นต่างเนาะค่ะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ แต่งงานกับคนต่างชาติเพื่อหวังกอบโกย เจ็บนะคุณขา จะบอกตรงว่าเจ็บจริงๆ <laughs> เจ็บจี๊ดขึ้นใจเลยนะคะ กอบโกยยังบ่ เอ้า ถ้าถามว่าคนเฮาเนาะค่ะ มันแตกต่างกันตรงใด มันแตกต่างกันตรงที่ว่าเฮามาอยู่นะคะ แล้วกับพื้นฐานที่เฮามาจั่งซี้เนาะค่ะ ความรู้ความอ่านนี่ก็เกี่ยวข้องนะคะ กับอีกระดับหนึ่ง แล้วก็การเรียนรู้การใช้ชีวิตกับอีกระดับหนึ่งอีหลีเนาะค่ะ มุ้ยสิบอกคักๆ ที่มุ้ยได้รู้ถึงจุดๆนี้เนาะค่ะ เพิ่นโจกมาจั่งซี้ มุ้ยก็สิได้ตอบอีกตามเคยนะคะ กอบโกยบ่ มุ้ยถือว่ากอบโกย เพราะหยัง เพราะว่า เฮานี่มาเนาะ ในฐานะอะไร เมียนะคะ บางคนก็มาในฐานะเพื่อน ถือวีซ่าเดินทางมาเพื่อมาเยี่ยมเยียนนะ แล้วในกรณีเดียวกันเนาะ คุณสามารถอยู่ได้ 1-3 เดือน หรือ 1-6 เดือน 1-6 เดือนเนี่ยเป็นกรณีคือเป็นคู่สมรสหรือว่า ต่างๆเนาะค่ะ กรณีต่างๆที่มันสิมีหัวข้อเสริมเข้ามาอีกเนาะค่ะ แต่คนที่มาหลังจาก 3 เดือนแล้วเขาทำอะไรต่อ ไปร้อยแต่งงานตัวทุกคน แล้วเขาทำอะไรได้ไหม ตอบโจทย์ยังไม่ได้นะคะทุกคน ตั้งแต่โดนหน้าที่มาจนเท่าถึงป่านนี้นะ ยังหาคำตอบยังไม่ได้ว่าเขาต้องทำยังไงเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถามว่ากรณีแรกนี่กอบโกยไหม ก็กอบโกยสิ กอบโกยเรื่องเวลา และก็เรื่องความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไประดับอีกระดับหนึ่งเนาะ เปลี่ยนจากเพื่อนเป็นแฟนนะคะ เปลี่ยนจากแฟนไปเป็นเมีย เป็นจังซั่นเลยนะคะ นี่ล่ะ แล้วมาอยู่ทางนี้เนาะ เราสามีภรรยานะคะ บางคู่เขาจะไม่ให้เมียทำงาน เขาจะส่งตังค์ให้ ส่งเสียทั้งทางบ้าน แล้วก็ทำให้เมียมีความสุขมากที่สุด เท่าที่เขาจะทำได้ ที่อยู่ข้างนอกเลยล่ะ ที่อยู่เมืองนอกเลย ถามว่าผิดไหม ไม่ผิดนะ เป็นความคิดของเขาที่ดีมาก เป็นผู้ชายที่รับผิดชอบดีมาก มุ้ยสิเว้าคักโลด แต่ความคิดของผู้หญิงเรามันก็จะต่างกันไปเนาะค่ะ ต่างประเทศ ต่างแผนก ต่างสาขา ต่างวิชาการ <laughs> ต้องเว้าจั่งซี้เนาะ แล้วมันเจออีหยังบาด อุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ ผู้หญิงถ้าได้แล้ว มุ้ยบ่ว่าไผ ตอนนี้เจอกับเจ้าของเอง ถ้าผู้ชายเป็นฝ่ายให้เยอะๆ เราเกิดอะไร ทุกคนคะ สิเป็นเริ่มเป็นขี้น้อยใจเป็นนะ สิเริ่มเป็นฮี้ขี้ฮอนอยากจะได้อย่างเดียว ไม่อยากจะให้คุณ แต่คุณน่ะต้องซื้อให้ฉัน ฉันอยากจะได้คุณต้องซื้อ เป็นลูกแหย่ เป็นติดเบิดทุกอย่าง ติดนู่นติดนี่ อยากจะได้นู่น อยากจะได้นี่ จนกระทั่งนะคะ มุ้ยได้ตัดสินใจไปเฮ็ดงานเอง ไปทำงานเอง รู้ว่าน้ำยากน้ำลำบากของเขาเป็นจั่งใด ยืนจนขาคดขาแข็งเบิดมื้อเบิดเว็นทุกคน นี่คือการกอบโกยอันที่สองระดับนะคะ ที่สองนี่ล่ะ มันเจ็บหนักของเขา แบบอยากได้โดยที่เฮาบ่ได้รู้ว่าเขาน่ะ ทุกข์ยากส่ำใดนะคะ กว่าเขาสิได้เงินแต่ละบาทแต่ละสลึงมา บางคนเขาก็หาเงินได้ง่าย เพราะอะไร เป็นผู้บริหาร เป็นนักธุรกิจนะ เมมเบอร์ดี มือหนึ่ง การงานชั้นหนึ่ง เยี่ยมยอดเลย อันทำนองนี้ เขาก็มีเงินเลี้ยงดูเมียเขาอย่างดีเนาะค่ะ แต่จะเปรียบเทียบกับเฮามันบ่ได้ เพราะว่าแฟนเราเป็นแค่พนักงานประจำคนหนึ่งนะคะ ต้องบอกจั่งซี้เลย เป็นแค่คนเฮ็ดงานเงินเดือน มนุษย์เงินเดือนคือกันกับโตเมียเองนี่แหละทุกคนค่ะ มุ้ยก็เป็นพนักงานเงินเดือนคือกัน มันก็เลยแบบว่าบ่แตกต่างกัน ถ้าเฮาสิไปยิงประเด็นว่า เราต้องได้จากเขาเยอะๆ แล้วคิดทวนอีกรอบหนึ่งเด้ ต่อเดือนเขาได้ส่ำใด บ่แตกต่างจากเฮา ผู้เฮาเป็นเมียเฮาก็สิรู้จักแม่นบ่คะ อาจสิขึ้นสิลงแล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหน้าที่การงานมันก็เกี่ยวข้องกัน นี่โกยขั้นที่สามแล้วนะคะทุกคน ขั้นที่สามนี่ล่ะ มาอีก อะไรล่ะ บางคนเนาะ สิว่าบางคนอีหยัง เอาง่ายๆ นิสัยคนไทยเฮาเนาะค่ะ หวังลาภยศสรรเสริญ หวังอยากจะได้ของที่เป็นแบบว่ามันเหนือบ่ากว่าแรงของเราก็คือของแบรนด์เนมนะคะ แบรนด์เนมนี่บ่เข้าไผออกไผอีหลี บอกคักโลด บ่เข้าไผออกไผนะคะ มันเป็นอะไรที่ต้องมี มันเป็นอะไรที่สวยหรู มันเป็นอะไรที่ อยากได้ เขามีน่ะ เราก็ต้องมีไหม อยากได้สิ เป็นจั่งซั้นนะคะ แต่ คำว่าบ่ประมาณตน มันก็เฮ็ดให้เฮายากในการครองคู่กันนะคะ โกยอีกแล้วนะ โกยอีกแล้ว หวังอีกแล้ว หวังตลอด เป็นอะไรที่ไม่รู้ว่าคำว่าพอดีในเมืองพลนี่มันมีไหมนะคะ มันมีบ่ทุกคนคะ นี่คือมุ้ยก็ยังงงคือกันนะคะ แม้กระทั่งชีวิตเจ้าของนี่ บางเทื่อนี่ก็ยังงงอยู่คือกันว่าทำไมต้องมาเจออุปสรรคกรณีนี้ด้วยเนาะ เกิดเป็นคนมาทำไมมันไม่ดีสมบูรณ์แบบมาเลย เฮาก็ไปโทษเจ้าของอีกตามเคยนะ <laughs> นะ แล้วเมื่อเฮาได้ลงมือเฮ็ดนะคะ ทุกอย่างเลย มันก็เปลี่ยนแปลงความคิดเห็นของเฮา เปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งการที่เฮาสิไปมาหาสู่กับหมู่กับพวกนะคะ หรือว่าการที่เฮาสิไปเตร็ดเตร่ข้างนอก เปลี่ยนเป็นคนละระดับไปเลย แต่ก่อนเคยแบบว่า ดึงจักรยานได้ปั่นไปออกหาเพื่อนได้ ไม่มีปัญหา ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ปัจจุบันนี้หลังจากเลิกงานแล้ว ต้องการหยัง ต้องการพักผ่อน ต้องการที่จะอยู่กับครอบครัว ต้องการที่จะอยู่ติดบ้านนะคะ ทำอะไรก็ได้แต่ขอให้อยู่ที่บ้าน ไม่จำเป็นต้องออกนอกบ้านเสมอไป นี่คือมันเปลี่ยนไปจากตัวมุ้ยเองนะคะ แล้ว ข้อดีของมันเหรอ ข้อดีของมันก็คือเฮาบ่ได้สุรุ่ยสุร่ายคือเก่า อยากจะทำอะไร เราก็คิดหนัก คิดหนักกว่าเก่าเด้ เสียแต่ละบาท เสียละสลึงไปนี่ เพราะหยัง เพราะว่าน้ำพักน้ำแรงเฮาไปเฮ็ดงานมานี่ บ่ ว่าง่ายโลด ถ้าที่จริงแล้วมันต้องสมกับเงินเดือนแม่นบ่ อันนี้มันไม่สมกับเงินเดือนนะ เงินเดือนไม่สมข้อย ทำนองนี้ ทุกคนคะ เฮาก็พยายามใช้จ่ายที่มัธยัสถ์อีหลีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนาะ มันก็แตกต่างกัน ค่าเงินของไทยบาท กับค่าเงินกับยูโรบาท มันบ่คือกันเด้บาด มันแตกต่างกันเลย สิให้แบบว่าให้มันเสมอกัน ถ้าฝั่งไทยถามก็สิเป็นแบบว่า ค่าเงินซุมเจ้ามันก็แพง มันก็เป็นเรื่องปกติ ใช่ แต่มันไม่ปกติก็ตอนที่เรามาใช้จ่ายที่นี่แหละ สินค้าอะไรมันก็แพง แพงสองเท่าสามเท่า บางทีเนี่ย ก็ต้องยืนมองเฉยๆ ห้ามกินนะคะ กลืนน้ำลายเอา เป็นจั่งซั้นก็มี เพราะฉะนั้นแล้วเนาะค่ะ เฮาควรสิศึกษาเรื่องทางต่างชาติหลายๆ เขานะคะ คนไหนที่ยังไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้นะคะ เฮาก็ต้องเรียนรู้ไว้ ถามว่ามันดีไหมสำหรับตัวเองมันดีนะคะ มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรง แล้วก็เราไม่ต้องแบกหามมัน แต่เฮารู้คุณและกับผลประโยชน์ของมันว่าเราไปทำอะไรได้บ้าง เมื่อเรารู้แล้วนะคะ คุณค่าของการใช้ชีวิตต่างแดนเป็นจั่งใด ทำนองนี้เลยเนาะค่ะ มุ้ยก็เลยได้เอามาคุยสู่ฟังนี่ล่ะ กอบโกยนะคะ กอบโกย อย่าว่าไม่กอบโกย แต่ก็ต้องขอบคุณเขานะคะ ที่เขาอุตส่าห์เอาเรามา แล้วให้เรากอบโกยถึงขนาดนั้น แล้วผลที่ได้ล่ะ แต่อย่าลืมนะคะ มันก็จะมีสองแง่สองมุมเนาะ เพราะว่าฝรั่งนี่ ถ้าเมื่อไหร่เขาเห็นเฮานี่ มักตัก ขี้ตักมักได้นะคะ และไม่เคยใส่ใจเขา ระวังตัวดีๆนะคะ ไม่โดน บ่โดนนะคะ โดนไปก็จะได้ถามว่า บ่โดน <laughs> เดี๋ยวคุณก็จะได้สลายจากบ้านของเขาไปทันที หรือจากที่อยู่นั้นๆนะคะ คือการหย่าร้างจะเกิดขึ้นนั่นเองเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมุ้ยก็อยากจะให้ทุกคนเนาะได้เข้าใจในการใช้ชีวิตของหนึ่งชีวิตนะคะ มีคุณค่าขนาดไหนนะคะ พยายามตักตวงให้มันได้มีประโยชน์สุดๆนะคะ ในการใช้ชีวิตของเฮาเนาะ วินาทีรายวินาทีนี่สำคัญนะคะ ก่อนจะไปเป็น 1 ชั่วโมงเนาะ ถ้าชิงได้นะคะ ทำได้ตอนนี้ทำเลย อย่ารอให้มันถึงชั่วโมงแล้วค่อยทำนะคะ ถ้าผู้ใดสิลงมือเฮ็ดอิหยังก็ตาม จะเรียนหนังสือก็เรียนตั้งใจเรียนให้ได้ จะสอบอะไรก็พยายามอ่านให้เยอะๆนะคะ ศึกษาให้เยอะๆเนาะค่ะ นี่คือผู้ใดมีความจำดี เรื่องการเรียนรู้ดีเนาะค่ะ มุ้ยก็สนับสนุนนะคะ แต่ว่าตัวของเองนี่คือหัวนี่บ่ค่อยไปแล้ว เพราะหยัง เพราะว่ามันผ่านมีดหมอหลายเทื่อ มันผ่านการช็อกหลายเทื่อแล้ว มุ้ยก็เลยแบบว่าสะลึมสะลือในการใช้สมองแล้วนะคะ อ่านได้แต่ความทรงจำเรามันเหลือน้อยแล้วทุกคนค่ะ แต่ก็ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่มุ้ยจะทำได้นะคะ และก็ต่อกรไปทุกๆมื้อ ให้มีความสุขที่สุดเท่าที่เฮาสิเฮ็ดได้นี่ล่ะค่ะเนาะ จั่งใดก็ตามฝากไว้นำแหน่เด้อทุกๆคนค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้ส่ำนี้ล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ ให้เตรียมพร้อมกับความหมายดีๆ และก็การใช้ชีวิตของเฮานะคะ หาให้เจอตัวตนของเจ้าของ แล้วก็ฝึกให้เจ้าของมีความสุข ตักตวงเวลาให้มันได้หลายที่สุดเท่าที่เฮาสิเฮ็ดได้ เฮ็ดวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็วันถัดไปถัดไป มันก็จะดีไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอนั่นเอง ไว้พ้อกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ